กินเตียน
ซากันเนี่ยนะ
เห็นไหมวะ
ไปเอามาเลย
หลองเวียนกันไปเราไปได้นอนกระเทย น้ำหมอบ่กระเทยวะ
อืม
หน้าเพิ่นวะ
มันจะก็บ่ไปแล้วมั้ง
นะ
ตาเพิ่นเมาเต้นอ้อมตลาด เราเถอะ
กินอย่างไรนะ
มาลูกน้องมานั่งกินขางปอก มาพี่มาขางปอกหลัง
ไม่เอาเจอใจยังเวบมันนั้น บ่ถูกไหม เอาอยู่สองหลอกบ่ถูก ด่าข้างใหม่ล่ะ
ฮะแม่นมาละ
อืมบ่ถูก มันต้องซับ ซับเป็นตอนเป็นตอนลงนะ
อ๋อหวานนี่ยิบอ๋อ
ต้องเข้านอน
งั้น
เดี๋ยว
กินแต่กับเขาไม่หวานไม่ยัง
มันเข้ากัน
ลงติ๊กต็อกก่อน
มาให้ตายไปสิ
ว่าไทยยังลงคาราเบล
อืม อะไรเป็นตาต่อ
นี่เขาเขาก็บอกไม่รู้ดิ ต้องแจกดีเยอะพี่น้องเลย
นั่งผ่าเลย ผ่าไม่ออก
แหวน กินตีนนะครับพี่น้องกินตีน
มันจะนอน
ตีนแล้วสด กันตีนครับกันตีน
สวัสดีจ้าอยู่ไหนนะวะ
โอ้ย
ไปคนอีสานมาเลย
ไม่ได้
ตะขาบแล้วจ้า
มีเก็บเด้อ
ไตกินครับไตกิน ตีนไก่ มันคือจัดการ มันจะเหี่ยหา
ก็บาวอุดร เพราะว่าในเรื่องนครอุดรบอกเขาว่า แล้วก็เขียนเหมือนเนี่ยนี่เขาว่า
ซิวร้อน
เลยตามเมียไป แล้วแต่เรา
ให้ยายครับว่าโอ้
ที่เงินแล้วอยู่หน้าแต่ ทำยังอุดร
เราซื้ออุดร
คนอุดรมา
อุดรพรมสา
อืม
นามสกุลและพรมสา
แค่ที่เดียวเนี่ย